วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชทรงรับนาย Barack Obama The Honorable Barack Obama ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาและคณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริการ่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ประธานาธิบดีบารักโอบามาและนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาและคณะได้ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Uh, but uh, it was gratifying to know.
ทั้งนี้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาในช่วงระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมาและแสดงความปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำประเทศไทยสู่ความเจริญความมั่นคงและทรงเป็นที่เคารพรักของพระสงฆ์นิกรโดยทั่วหน้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแสดงความยินดีต่อประธานาธิบดีบารักโอบามาที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่งและมีพระราชดำรัสถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา
This is an album
รวมถึงสถานการณ์สันติภาพในภูมิภาคต่างๆของโลกโดยเฉพาะสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ในโอกาสนี้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้ถวายของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันประกอบด้วยอัลบั้มภาพถ่ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงฉายร่วมกับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานับแต่ประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวลินดอน บี จอห์นสันริชาร์ด นิกสันจิมมี่ คาร์เตอร์โรนัลด์ เรแกนจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุชบิล คลินตันและจอร์จ ดับเบิลยู บุชพร้อมกับภาพวาดธงชาติไทยและสหรัฐอเมริกาโดยจิตรกรร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหนังสือเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนสามเล่มและพระราชทานผ้าไหมแพรวาสำหรับนางมิเชลโอบามาภริยาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา
The, uh, the friendship.